สวัสดีครับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับวันนี้ก็ นี่ครับมีสิ่งนี้ นี่คือ มะยงชิดนะครับผมได้มาแต่ว่าเคยเห็นที่เขาปอกแล้วมันสวยๆก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ไม่เคยทำมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็เลยวันนี้ก็เลยจะลองมาปอกกันดูครับ มาช่วยลุ้นกันว่าปอกออกมาแล้วจะสวยเหมือนที่เขาทำไว้หรือเปล่า มาดูกันครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลองปอกสักหนึ่งลูก นะครับผมก่อนนะครับผมว่าจะรอดไหม นะเขาบอกว่าให้ตัด ตรงนี้ออกก่อน โอ้ยมีดก็ไม่คม มีดก็ไม่คมแล้วนี่ก็เละมาก ดูสิ มันจะไปรอดไหม ตัดหัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ ปอกเหมือนปอกผลไม้ก่อนเปลือก ที่ผมได้มามันน่าจะ สองสาม วันแล้วอะเสียดายจังจริงๆน่าจะต้องรีบกินก่อนนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรลองปอกดู นะครับ ตอนที่ปอกนี่ก็ เย็นแล้วก็จะเป็นเขาจะช้ำหน่อยนะครับ ไม่รู้จะจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองดูเนาะ ก็ลูกประมาณไข่ไก่ประมาณเบอร์เบอร์สองครับเขาบอกให้ใช้ปลายช้อนนะครับ ในการ จิ้มควาน ลงไป รอบๆเมล็ด ตัวนี้พอดีเนื้อเขาจะเละไปนิดนึงไม่ใช่เละนิดนึงเละมากเลยละ ก็ ใช้ปลายช้อน ทะลุไปอีกเกือบฝั่งหนึ่งเลย โดยรอบนะครับ เละไปเสียแล้ว เออแต่ก็ พอทราบว่าจะทำยังไงนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่มันทะลุมา นี่ถ้าเผื่อมันรอบแล้วถ้าเผื่อมันยังแข็งแข็งอยู่ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ เราก็ลองดัน ลองดันดู ปรากฏว่าเละ ปรากฏว่าเละ แต่ว่าถ้าเผื่อมันยังแข็งอยู่ผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวลองอีกลูกหนึ่งไหม ลูกนี้ก็นิ่มลูกนี้ก็นิ่ม แต่ไม่เป็นไร ลองอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนเสร็จแล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ปอกมะยงชิดแล้วนะครับผมก็มีอันนึงนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ถ้าเผื่อมันไม่เละนะหมายถึงว่าถ้ามันยังใหม่ๆยังสดๆอยู่ไม่เละก็น่าจะออกมาสวยแต่อีกอันนึงเละมาก เดี๋ยว ก็เชื่อว่า ทุกๆผมผมทำได้ขนาดนี้ทุกคนก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองชิมดู หวานนะครับ สุกก็หวานด้วย ก็ปอกแบบนี้ คิดว่าเอาเม็ดออกได้ดีกว่าที่ บางคนอยากอาจจะปอกแบบมะม่วงนะครับแต่ผมว่ามองว่ามันได้กินมันเต็มคำดีเพราะเม็ดมันออกไปเยอะมากแต่อันนี้มันเละนะครับเป็นตัวอย่างที่ที่ไม่ดีตัวอย่างที่ผิดนะครับ นะครับ วันนี้ก็ถือว่า ทดลองกันสนุกๆนะครับยังไง ขอบคุณที่ติดตามคุณอาพาไปนะครับผมใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ